หนังเรื่องนี้พี่ออมคิดว่า สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังและคลิปนี้ก็คือรีวิวหนังกัดกระชากเกรียน หนังเรื่องนี้นะคะกำกับโดยคุณพจน์อานนท์แล้วก็นำแสดงโดยนักแสดงหลากหลายวัยรุ่นหลายคนเลยนะคะ แต่ละคนก็น่ารักน่าสนใจกันทั้งนั้นเลย และเรื่องราวย่อๆของหนังเรื่องนี้นะก็คือประมาณว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เดินทางไปที่โรงพยาบาลร้างนะคะ แล้วก็ค้นพบว่าโรงพยาบาลร้างเหล่านั้นเนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้มากมายเต็มไปหมด เราวัยรุ่นก็ต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือแบบ เรื่องราวคร่าวๆของหนังเรื่องนี้นะ คือโดยรวมนะคะ พี่ออมรู้สึกว่า ผิดหวังมากๆเลยกับหนังเรื่องนี้นะ จริงๆพี่ออมไม่ค่อยได้ดูหนังของคุณพจน์อานนท์อยู่แล้ว แต่ว่า หนังที่ไปดูเนี่ยส่วนใหญ่นะคะของคุณพจน์ ถึงแม้ว่าพี่ออมจะไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเราดูก็ยังรู้สึกว่ามันสนุก มันยังมีมุกขำ มันยังมีอะไรให้เรารู้สึกบันเทิงบ้างนะ แต่เรื่องนี้พี่ออม ทั้งเรื่องนะคะ พี่ออมขำอยู่ครั้งเดียว ก็คือตอนที่หนังจบแล้วเป็นแบบฉากเบื้องหลังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่มีการหกล้มอะไรกันแล้วรู้สึกมันฮามากก็คือ สำหรับพี่ออม หนังทั้งเรื่องเนี่ยบันเทิงแค่นั้นเองคือมันน้อยมากๆเลยนะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง ข้อด้อยของหนังเรื่องนี้นะคะพี่ออมขอพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้บ้าง สิ่งที่พี่ออมคิดว่าหนังทำได้ดีนะคะ ก็คือการแต่งหน้าซอมบี้ต่างๆนะแล้วซอมบี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆด้วยก็ดูดีนะที่ซอมบี้แบบวิ่งอะไรมานะคะ พูดถึงในแง่การแต่งหน้าแล้วก็แต่งแผลนะคะ อะไรที่มันเป็น practical effect หมายถึงว่าที่เขาแบบมาทำจริงๆ ที่ไม่ใช่แบบ CG ไม่ใช่เอฟเฟกต์หรือว่าคอมพิวเตอร์มาช่วยนะ จุดนี้ก็คือน่าชื่นชมนะคะ ต้องชื่นชมของทีมแต่งหน้าด้วยนะ ที่ทำได้ดี และเรื่องต่อมานะคะ ที่พี่ออมอยากจะชื่นชมก็คือการแสดง มีนักแสดง2คนนะคะ ที่พี่ออมคิดว่าค่อนข้างจะเด่นออกมาในแง่การแสดงทำได้ดี สื่ออารมณ์ได้ดีนะคะ ก็คือคุณจุฑาลักษณ์ชวีวันมาศนะคะ คนนี้ก็เล่นเป็นเจลในเรื่องนะ ต่อมาอีกคนหนึ่งที่ทำได้ดีเช่นกันนะคะ ก็คือคุณเปรมปิติอ่ำประเสริฐ คือบทบางครั้งมันอาจจะเลื่อนเปื้อนไปบ้างนะคะ ในส่วนอื่นๆของหนังนะ แต่ในส่วนของสองคนนี้พี่ออมคิดว่าเขาสามารถดึงอารมณ์ของตัวละครได้ แล้วก็ความรู้สึกว่าเขาอยากจะสื่ออะไรนะคะ ก็ต้องชื่นชมสองคนนี้ แล้วก็ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข้อดีของหนังที่พี่ออมมองเห็นนะคะ คือสองเรื่องคือเรื่องแต่งหน้าแล้วก็นักแสดงนะคะ ก็คือคุณเปรมแล้วก็คุณเจลนะ มีประมาณเท่านี้นะคะ ก็พูดถึงข้อดีของหนังไปแล้วนะคะ มาพูดถึงจุดด้อยของหนังกันบ้าง สิ่งที่พี่ออมเห็นคิดว่ามันน่าจะชัดเลยก็คือเรื่องของบทนะคะ ในเรื่องของบทเองส่วนแรกก็คือ ในส่วนกฎเกณฑ์ของหนังนะหนังดูไม่มีตรรกะไม่มีเหตุผลคือเราสามารถเข้าใจได้นะคะว่าหนังซอมบี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรเว่อร์ๆหน่อยมันปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหรือหนังฝรั่งแต่หนังเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลในการสร้างกฎของตัวเองนะคะอย่างตัวซอมบี้เองหนังบอกว่าสามารถทำอะไรได้และไม่สามารถทำอะไรได้ในต้นเรื่องนะแต่ตอนปลายเรื่องเนี่ยซอมบี้กลับทำในสิ่งที่เขาไม่ควรจะทำได้นะคะมันขัดแย้งกันคิดว่าจุดนี้นะคะทำให้หนังมันค่อนข้างจะด้อยลงมานิดนึงแล้วหนังเองก็อยากจะเล่นประเด็นอะไรหลายอย่างนะคะประเด็นของครอบครัวหรือว่าประเด็นของความรักความเสียสละอะไรแบบเนี้ย พี่ว่ามันยังผสมผสานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแล้วซีนแต่ละซีนบางครั้งเหมือนกับตัดแทรกมุกตลกมาให้สับกันในระหว่างฉากตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่อยู่ดีๆก็ตัดไปซึ้งในการบิวอารมณ์โทนของหนังเนี่ยรู้สึกบางครั้งมันกระชากอารมณ์อยู่พอสมควรนะ ตรงนี้ก็ทำให้พี่ออมรู้สึกว่าดูไม่ค่อยสนุกเลยนะคะแล้วก็มุกตลกรู้สึกไม่ค่อยตลกเท่าที่ควรนะคะพูดถึงในส่วนของบทมาแล้วนะคะก็มาพูดถึงการถ่ายทำในฉากแอคชั่นกันบ้าง ส่วนใหญ่ฉากแอคชั่นดูค่อนข้างจะเวียนหัวเล็กน้อยนะคะพี่ออมไปดูกับ roommate พี่ออมพี่กิฟนะพี่กิฟเขาก็แบบออกมาบอกว่ามึนหัวนะ พี่ออมก็คิดว่าดูยากอยู่พอสมควรนะคะถ้าคนที่เวียนหัวง่ายก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ แล้วแต่ว่าฉากแอคชั่นที่พี่ออมชอบมีอันนึงก็คือฉากท้ายสุดนะคะ ถึงแม้ว่าตามตรรกะแล้วมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แต่มันก็ดูดีนะอันนั้นชอบแค่ช่วงแอคชั่นช่วงท้ายนะคะนอกนั้นการถ่ายทำพี่ออมรู้สึกว่ามัน ยังน่าจะดีได้มากกว่านี้นะคะ สรุปเลยละกันนะคะหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากหนังของคุณพจน์อานนท์ที่ผ่านๆมานะคะพี่ออมรู้สึกว่าความบันเทิงเนี่ยมันลดลงค่อนข้างจะมากนะเรื่องบทอะไรก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่เอฟเฟกต์ภาพการแสดงก็ธรรมดานะคะ ส่วนตัวแล้วสำหรับพี่ออมนะ เรตติ้งหนังเรื่องนี้พี่ออมคิดว่า รอให้มันมาฉายในทีวีนะคะแล้วค่อยดูดีกว่านะ มัน น่าผิดหวังนะคะ <laughs> ก็โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะของหนังเรื่องกัดกระชากเกรียนพี่ออมก็อยากจะสอบถามกันว่า หนังของคุณพจน์อานนท์นะคะคิดว่า หลายๆคนน่าจะต้องเคยดูมาบ้างแล้วแหละพี่ออมไม่ค่อยได้ดูหนังไทยยังได้ดูเลยเพราะว่าเขากำกับหนังเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะอยากจะสอบถามว่าหนังของคุณพจน์อานนท์ชอบหนังเรื่องไหนกันมากที่สุดนะคะก็คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยโอเคค่ะคลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อนนะคะ ถ้าอยากจะติดต่อพี่ออมทาง Facebook หรืออยากจะสนับสนุนกันนะคะก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่กล่องคำบรรยายด้านล่างเลยนะคะและดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะบาย